สวัสดีครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเรื่องการ เชิญเพื่อนนะครับของ Muskbot นะครับหรือ Refer นะฮะก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมเท้าความไปที่ตัวบอทก่อนว่าทำไมเขาถึงต้องหัก จากกำไรของของเราหรือของเพื่อนเราเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือของทุกคนเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่บอทจะหัก ซึ่งจะไปหักในตัว Asset นะครับ Asset ที่อยู่ใน ตัว Muskbot นะครับ ซึ่งหักจากตรงนี้ เหตุผลที่ต้องหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพราะว่า หนึ่ง คือบริษัทเขาต้องการเก็บ Service Charge และ สอง คือต้องการเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มาจ่ายเป็นค่า Marketing ให้สำหรับผู้ที่ Refer หรือผู้ที่ชวนเพื่อน เท่ากับว่าต่อให้คุณเนี่ยมีเงินทุนในการรันบอทไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะเหมือนคนที่มีแบบหลัก สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน คุณก็สามารถหารายได้จากช่องทางในการทำ Refer เนี่ยนะครับ ได้อีกช่องทางหนึ่งก็เอาเงินจากตรงนี้ไปทบกับ ทุนที่เรามีอยู่นะครับ ก็ ก็เป็นโอกาสอีกช่องทางหนึ่งสำหรับคนที่ทุนน้อยนะครับ ผม ผมมองว่าเป็นแบบนี้นะฮะ ทีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเรื่องเปอร์เซ็นต์ว่า เอ้ย มันชวนแล้วมันได้ยังไงนะครับ ในตัว Muskbot นะครับ จะแบ่งเป็น สอง ขั้นก็คือ Direct นะครับ Direct กับ Community นะครับ Direct คือ คนที่เรานะครับชวนเองตรงๆนะครับ ก็ตามความหมายเลยครับ คือการชวนตรงนะครับ คือผมไปบอกนาย A นาย A สมัครผ่านลิงก์ของผม นี่คือ Direct แต่ถ้านาย A ไปชวนนาย B ต่อ เรานับว่าเป็น Community นะครับ ก็คืออีกเลเวลหนึ่ง นะครับ คือ Direct กับ Community นะ อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องของ เอ่อ ลำดับนะครับ ลำดับขั้น ของตัว Muskbot นะครับ อันดับแรกเราดูเรื่องของตำแหน่งก่อนนะครับ ตำแหน่งเนี่ย เมื่อ เอ่อ ที่ทุกคนสมัครมาครั้งแรกแล้วซื้อ Activation Code ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู เอส ดี ที เนี่ยนะครับ ทุกคนจะได้เป็น เอ่อ หนึ่งดาวนะครับ หนึ่งดาวหรือ one star นะครับผม ได้เป็นเลยทันที นะครับ แล้วถ้า การที่จะขึ้นเป็น two star นะครับ คุณต้องมี สักครู่นะครับ หนึ่งดาวตรงนี้ก็คือเมื่อทุกคนซื้อ activation code นะครับ ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู เอส ดี ที แล้ว active code ทุกคนจะได้เป็น one star นะครับ หรือ หนึ่ง ดาว ถ้าต้องการขึ้นเป็น two star นะครับ คุณต้องมีการแนะนำแบบตรงนะครับ ก็คือ อ่า ตัว direct นะครับ สาม คนขึ้นไป สาม คนตรงนี้ต้องซื้อ activation code เหมือนกัน แล้ว community อีก ห้าสิบ คนนะครับ ไม่งงนะครับ ก็คือ การจะขึ้นเป็น two star คุณต้องมี direct สาม คนนะครับ มี community ห้าสิบ คนนะครับ ก็จะได้ขึ้นเป็น two star ทีนี้พอจะขึ้นเป็น three star นะครับ หรือ สาม ดาวเนี่ย คุณต้องมี direct ห้า คนนะครับ และใน ห้า คนนี้นะครับ ต้องเป็น two star สาม คนนะครับ และมี community ด้วย สองร้อย คน ตรงนี้เนี่ยบางคนมองว่ายากนะครับ บางคนมองว่ายาก แต่ผมมองว่าไม่ยากเลย นะครับ ส่วนแต่ละขั้นเนี่ยก็ไม่ต่างกันนะครับ ก็เพิ่มที่จำนวนตัวเลขแค่นั้นเอง แล้วก็มี ไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวอย่าง การได้รับโบนัสจาก Refer คร่าวๆให้ดูว่า ตอนนี้ผมเป็น two star เนี่ย ผมได้ เฮ้ยโบนัสจากตรงนี้วันหนึ่งเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ อทุกครั้งที่เราได้รับโบนัสเนี่ย โบนัสจะเข้ามาอยู่ใน Asset ให้เราเลย นะครับ ผมจะกดไปที่ตัว Withdraw นะครับ ที่ผมเคยถอนออกไปจากตัว Asset ตั้งแต่ผมเป็นหนึ่ง star แล้วเริ่มชวนเพื่อนเนี่ย ผมไม่เคยต้องเติมเงินเข้ามาใน Asset เลย มีแต่ถอนออกไป นะครับ ก็อย่างล่าสุดนะครับ วันนี้ ผมถอนออกไปที่ พันสาม พันสาม นะครับ ถอนสองรอบนะครับ คือ รอบ สิบเอ็ดโมงกับ บ่ายสามนะครับ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยผมถอนออกไปที่สามรอบก็ประมาณ สองพัน นะครับ เมื่อวันก่อนก็ สามพัน กว่าอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็น ยู เอส ดี ที นะครับ ซึ่งวันหนึ่งก็ สามหมื่น ถึง หกหมื่น บาทเนี่ย มันมากกว่าสำหรับบางคนที่ทุนน้อยแล้วไปบอทอีก ซึ่งผมมองว่าตรงนี้บริษัทสร้างกฎเกณฑ์สร้างเงื่อนไขตรงนี้มาเพื่อเปิดโอกาสให้กับคนที่ทุนน้อย นะครับ แล้วก็เป็นการขยายเครือข่ายให้กับองค์กรไปด้วยในตัวนะครับ โอเค เรามาต่อกันเลย อันนี้คือการขึ้นลำดับขั้นนะครับ เมื่อกี้ที่ผมอธิบายไป ทีนี้มาดูโบนัสนะครับ โบนัส ที่จะได้รับ โอเค เมื่อทุกคนเป็น one star นะครับ เมื่อเพื่อนคุณ Active Code เนี่ย ถ้าชวนตรงๆนะครับ ชวนตรงๆ คุณจะได้เลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ที นะครับ ก็คือ สี่สิบห้า ยู เอส ดี ที คุณจะได้รับเลยนะครับ เข้ากระเป๋า Asset เลย นะครับ และทุกครั้งที่เพื่อนทำกำไรนะครับ อันนี้คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะ ถ้าเพื่อน เปิดใช้งานนะครับ หรือซื้อ Activation Code จะได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู เอส ดี ที นะครับ ทีนี้ถ้าเพื่อน ทำกำไรนะครับ ผมจะอธิบายแบบนี้ก่อน ทุกครั้งที่ ทุกครั้งที่เพื่อนทำกำไร นะครับ บอทจะหักทุกคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ เข้าบริษัท ทีเนี้ยบอทจะเอา อ่า บริษัทจะเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แหละ มาจ่ายให้กับเรานะครับ ซึ่ง อ่าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับ เท่ากับว่า ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็นโบนัสให้เราทุก อ่า ทุกครั้งที่เพื่อนทำกำไรเลยนะครับ ก็ตัวนี้จะเรียกว่า refer award นะครับ refer award ตัวอย่างนะครับ ที่ผมเลื่อนให้ดู ก็จะเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับผม โอเค ทีนี้ เอ่อ เมื่อเป็น two star นะครับ ผม ผมจะพยายามอธิบายแค่ one star two star นะครับ ส่วนอื่นๆก็ไล่ไปตามสเต็ปตาม mapping ของมันอยู่แล้วนะครับผม โอเค เมื่อขึ้นเป็น two star นะครับ เมื่อเพื่อน activation code ซื้อ activation code นะครับ เราจะได้ หกสิบ ก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ หกสิบ ยู เอส ดี ที และได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่บริษัทหักเพื่อนนะครับ อันนี้คือระดับการตอบแทนแบบแรกนะครับ ทีนี้ยังมีแบบที่สองอีกนะครับ อันนี้คือผลตอบแทนแบบที่หนึ่งนะ ซึ่งผมมองว่ามันก็มากในระดับหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวไปดูแผนต่อไปนะครับ โอเค ทีนี้ อ่า ตรงนี้ผมอธิบายไปแล้ว เดี๋ยวผมอธิบายตัวนี้เลย ก็ ตัวนี้คือที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือ ยี่สิบ คูณกับถ้าเป็น one star ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น อ่า two star ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คืออันนี้คือของบริษัทที่หักจากเพื่อนนะครับ อันนี้คือแบบ direct ทีนี้แบบ อ่า จาก community อ่า อันนี้ผมเรียกว่า community นะครับ เมื่อคุณขึ้นเป็น two star คุณจะได้จากชั้น community ด้วยนะครับผม อ่า อันนี้เน็ตช้านะครับ ก็เลยไม่โหลด โอเค ไม่เป็นไร ก็ เอ่อ คือเมื่อคุณเป็นแค่ one star เนี่ย คุณจะได้แค่ชั้น direct ชั้นเดียวนะครับ ชั้น direct ชั้นเดียว แต่ถ้าคุณขึ้นเป็น สอง star ขึ้นไป คุณจะได้ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้ก็คือถ้าผมแนะนำ A แล้วผมเป็นแค่ one star ผมจะได้แค่เมื่อ A ทำกำไร แล้วบริษัทหักจาก A ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นนะครับ แต่ถ้า A ไปชวน B แล้วผมยังเป็น one star อยู่ ผมก็ไม่ได้อะไรนะครับผม แต่ถ้าผมเป็น two star อ่ะ ถ้าผมเป็น two star ผมจะได้จาก A เนี่ย คือจาก ยี่สิบ เป็น สามสิบ และจาก Community นะครับ จาก Community ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่บริษัทหักนะครับ ตรงนี้ได้ตั้งแต่ two star ขึ้นไปนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอด อยากให้มองเป็นเอ่อ binary tree นะครับว่าชั้น community เนี่ยมันจะเยอะมากเลย คือถึงเปอร์เซ็นต์มันจะแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จำนวนคนเนี่ยผมผมให้ดูอ่าดูภาพทางขวามือนะครับว่า direct referral กับ community เนี่ยดูตรง today นะครับ today profit เนี่ยยอดต่างกันคนละเรื่องเลย เพราะงั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ กำไรเยอะกว่านะครับ เพราะอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะครับ ขึ้นเป็นอย่างต่ำเนี่ยขึ้นเป็น two star ให้ได้ แล้วทีนี้ถามกันว่า เอ้ย เราจะชวนเพื่อนยังไง เราจะชวนเพื่อนยังไง จะหาเพื่อนยังไง ไปที่แชร์นะครับ ไปที่แชร์ กด copy อ่า click to copy ตรงนี้นะครับ ส่งจะได้เป็นลิงก์สมัครมา ส่งลิงก์สมัครให้กับเพื่อน และให้เพื่อนสมัครตรงนั้น ส่วนวิธีขั้นตอนก็สามารถดูที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ก็ในเมื่อทุกคนมั่นใจอยู่แล้วว่าบอทมันสามารถทำกำไรได้ครับ เดี๋ยวนะฮะ รู้สึกเน็ตจะช้า โอเค ไม่เป็นไร ก็ในเมื่อทุกคนมั่นใจว่าบอทมันทำกำไรได้อยู่แล้ว คุณแค่ชวนเพื่อนเขามากำไรด้วยกันเนี่ยนะครับ ผมว่าไม่ยากนะ ผมว่าไม่ยาก การที่เหมือนเป็นการที่เราส่งต่อโอกาสให้กับเขานะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าบางคนเขามองว่าเฮ้ยโดนหักตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเยอะมากเลย ผมมองว่าไม่เยอะ ผมมองว่าวันนี้ผมมีเงินล้านหนึ่งนะครับ มีเงินล้านหนึ่ง แต่ผมไม่รู้ที่จะทำอะไรเนี่ย แต่ผมต้องการให้เงินหนึ่งล้านตรงเนี้ยทุกๆเดือนเนี่ยมีกำไรงอกเงยขึ้นมาเนี่ย สามสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเนี่ย แต่ผมยอมจ้างให้ใครก็ได้มาทำทำให้เงินงอกขึ้นมาเนี่ย ผมจ้างเขา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากกำไรที่ผมจะได้รับ เป็นใครใครไม่เอาบ้างครับ ทุกคนก็เอาอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยบางคนยังไม่ค่อยเข้าใจคอนเซปต์ ผมอยากให้เข้าใจคอนเซปต์ตรงนี้ก่อน พอเราลองสักสัปดาห์หนึ่งสักสองสัปดาห์แล้วมั่นใจว่ามันสามารถทำกำไรได้จริง มันสามารถให้ผลตอบแทน สร้างความมั่นคงให้กับเราได้จริงๆ และปลอดภัยจริงๆนะครับ คุณค่อยไปบอกต่อ ค่อยไปแนะนำเพื่อน บางคนมองว่าเอ้ย เปิดมานานหรือยังมันปลอดภัยไหม ผมจะบอกว่าตอนนี้ที่มาเลกับจีนนะครับ เขาใช้งานตัวนี้มา สอง ปีกว่าแล้วนะครับ ปลอดภัยไหม เราเชื่อมกับ เอ พี ไอ Binance นะครับ ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยอยู่ที่บัญชี Binance ของคุณนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับตัว Muskbot นะครับ มองว่าเอ้ยทำไมต้องเติมเงินเข้ามาใน Asset อยู่เรื่อยคุณก็ลองชวนเพื่อนดู แล้วคุณจะรู้ว่า เฮ้ย เผลอๆแทบจะไม่ต้องบอทอีกต่อไปเลยนะครับ ก็อยากฝากทุกคนไว้นะครับ ผมมาแนะนำเท่านี้ จากประสบการณ์จากสิ่งที่ลองมาและทดลองมาหลาย ๆ อย่างกับตัว Muskbot นะครับ ก็อยากให้ทุกคนสำเร็จ อยากให้ทุกคน ได้สิ่งดีๆกลับไปนะครับ ผมก็ลองดูครับสำหรับคลิปนี้